สวัสดีครับ
บุญสำเร็จจากงาน
สวัสดีช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม
อ่อนน้อมถ่อมตน
คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับ พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้ก่อนเฮาเดินทางเฮาก็สิมาที่วัดดงไร่ครับผม เราเข้าวัดเข้าวาทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าครับ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับพี่น้อง เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ ทักทายกันได้ครับผม ก่อนเราจะเดินทางไปทำงานครับ เรามาสระดอกบัววัดดงไร่บ้านเชียงอุดรธานีครับผม วัดสระดอกบัวใหญ่ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถวายภัตตาหารเช้าแล้ว แล้วเราก็มาถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ คันผู้ใดสนใจอยากมาเฮ็ดบุญที่วัด วัดดงไร่ บ้านเชียงธานี บ้านเชียงครับผม อุดรธานีครับ สวัสดีสี่ท่านครับผม เฮาก็พามารีวิวเบิ่งบรรยากาศวัดครับ มีเลี้ยงปลา มีปลา มีน้ำ มีสระ สระใหญ่ครับผม สระดอกบัวครับผม ทักทายกันได้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ดูเจ้าห่านเจ้าหงส์ สวัสดี 10 ท่านครับผม มีการให้อาหารปลาด้วยครับ ดูปลาครับผมฮะ อ๋อ ปลา ปลาตะเพียน ปลาดุก สวัสดีสี่ท่านครับผม ให้อาหารปลาครับผม สวัสดี 12 ท่านครับ ครับ ปลาครับ สวัสดี 16 ท่านครับ ครับ ปลาดุกหลายครับ สวัสดี 19 ท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่ง จากดูปลา ปลาดุก ปลาตะเพียนหลายๆ ครับ แล้วก็มีธรรมศึกษามาอบรมมา อันนี้พร้อมครับ ที่วัดป่าดงไร่เรา สวัสดี 27 ท่านครับผม เฮาสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบริเวณวัดครับ พาไปเบิ่งจระเข้ใหญ่ครับผม สวัสดี 15 ท่านครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม นี่คือวัดบ้านเรา วัดสันติวนาราม สระดอกบัวใหญ่ครับผม สิจัดงานทุกปีครับ อันนี้เพิ่นเลี้ยงปลาสวยงามครับนี่ ฝนสิตกแล้วครับ โอ้ นกพุ้นน่ะ นกกระยางขาวครับผม มาจอบกินปลานะครับนะ สถานที่ใหญ่ครับผม สระดอกบัว ดอกบัวกลางน้ำครับ 16 ท่านครับผม เป็นสะพานข้ามมาที่สระดอกบัวครับ สวยงามอลังการครับผม ทาสีใหม่ครับเนี่ย เป็นวัดป่าครับผม เราจะไปขอพรกราบพระขอพรก่อนเราจะเดินทางครับผม กราบขอพรพระ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราธัง ขะมะคะเน ภันเต สุกาสะ ทวารัตตะเย รัตตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะคะเม ภันเต อุกาสะ ขะมามิ ภันเต หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัญจพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลายในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทั้งกายวาจา กายก็ดี หรือวาจาก็ดี และด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมอริยสงฆ์ทั้งหลาย และมีผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่ปรินิพพานด้วยเทอญ สาธุ เราจะไหว้ขอขมาพระพุทธรัต พระรัตนตรัยครับผม แล้วก็จะพาไปเดินชมวัดป่าดงไร่ครับ ดูไก่แจ้ ตรงนี้ก็มีปลาด้วยครับพี่น้อง อันนี้ปลาตะเพียนครับผมนี่ เอ๊ะ ปลายังคือแปลกๆ แล้ว อันนี้เราจะให้อาหารปลาอยู่ครับ โอ้ ตะเพียนตัวใหญ่ครับผม ทักทายคอมเมนต์กันได้ครับผม นี่เราจะเดินไปดูจระเข้ครับ ไปดูที่อยู่ของจระเข้ครับ สวัสดีเจ็ดท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม อ๋อ พระไตรปิฎกครับ สวัสดี 10 ท่านครับผม ดูต้นยางนาต้นนี้ครับผม สูงอลังการครับ เราจะพาไปดูบ่อจระเข้ที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้ครับ สวัสดีครับ นี่คือบ่อจระเข้ครับ ไม่รู้จะเห็นตัวหรือเปล่าครับ บ่ฮู้สิเห็นตัวบ่พี่น้อง ว้าว ปลาตาย จระเข้อยู่ไหนนะ ปลาตายครับ แต่ว่าเขาคือบ่เห็นตัว กดไลค์กดแชร์ครับผม เขาบ่เห็นจระเข้เลยครับ ใส่มุดในน้ำ มุดในน้ำก็คือบ่เห็น เพิ่นอยู่ไสวะ นี่มีแต่ป่าครับผมนี่ ธรรมชาติให้เรามา บ่เห็นอีแข่ครับผม อีแข่อยู่ไสบ่นี่ โอ้ กระรอกพุ่นล่ะ กระรอกกระหลายครับ สงสัยมุดน้ำอยู่พี่น้อง เป็นป่าไม้เป็นวัดที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์นานาชนิดครับผม แต่ว่าบ่เห็นครับบ่เห็นจระเข้เลย มันอยู่ไสบุนี่ ใส่อยู่ถึงกอหั่นครับ ครับนี่ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต้นไม้หลายครับ นี่ก็จะเป็นกุฏิครับผม ของหลวงปู่ ตอนนี้หลวงปู่กำลังฉันข้าวอยู่ครับ สวัสดีสามท่านครับ นี่ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวป่า ทักทายกันได้ครับผม สวนโมกข์อีสานลานธรรม ปลาคาร์ฟครับ ดูนักเรียน